ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบเช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หลังจากที่เปิดตลาดมาก็ยังทรงๆยังนิ่งๆอยู่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปิดแก็ปใดๆเกิดขึ้นนะครับก็ ยังคาดว่าจริงๆยังในภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าในช่วงต้นสัปดาห์อาจจะยังนิ่งๆกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปขยับเนี่ยเดี๋ยวช่วงประมาณสักวันพุธไปเนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวจะขยับได้นะครับก็ปัจจัยจากการประกาศตัวเลขต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี พี ไอ พี พี ไอ ที่ประกาศกันตั้งแต่วันพุธยันศุกร์เลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นคิดว่าเดี๋ยววอลลุ่มอาจจะยังรอตลาดตรงนั้นอยู่ด้วยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องติดตามกันใกล้ชิดกันด้วยนิดนึงนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้ตัวเลขก็มีเข้ามาหลายตัวเลขด้วยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เปิดบัญชีกับเรานะครับก็ยังได้สิทธิ์ในส่วนของ member กันด้วยก็สามารถเช็คสิทธิ์ member ได้ที่ ไลน์ แอดของเราเลยนะครับ อ่ะมาเริ่มกันที่ในส่วนของภาพเดือนก่อนดีกว่าครับก็ต้องบอกว่าใครใครที่ยังไม่ได้ดูบทวิเคราะห์เดือนนะครับไปดูต้นเดือนก่อนแต่ว่ายังไงจริงๆก็เราได้วิเคราะห์ว่าราคาจะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงแล้วก็รับสัญญาณมาเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ลงเร็วเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังการ rebound กลับแรงๆด้วยเหมือนกันผมยังกลัวภาพนี้อยู่เนี่ยทิ้งหางทิ้งไส้กันแล้วกลับไปยืนเทรนเนี่ยอันนี้น่ากลัวนะครับก็ต้องบอกว่าระวังด้วยนิดนึงพฤติกรรมแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดจะกลับตัวจริงๆนะครับมันก็ต้องมีมีการผ่านแนวต้านอีกหลายๆแนวซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปพูดคุยในรายละเอียดในภาพย่อยตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้เราได้พูดคุยกันไปแล้วว่าจบสัปดาห์กันมาเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วปิดแดงมาค่อนข้างที่จะเต็มที่เต็มตัวเลยเหมือนกันเพราะนั้นให้ระวังเอาไว้ด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าภาพเดือนปรับลงมาต้องบอกว่าเร็วกว่าที่ได้คาดเอาไว้จริงๆผมผมมองเอาไว้ว่าจะลงสักช่วงปลายเดือนนะครับแต่ลงก่อนก็ไม่เป็นไรครับก็ดีเก็บของกันไปนะครับแต่ว่าพอลงเร็วๆเนี่ยทำให้เกิดความกังวลเกิดความกลัวว่าจะ rebound ขึ้นไปได้นะครับซึ่งถ้าเกิดแบบลงเร็วแล้ว rebound กลับขึ้นมาแล้วทิ้งห่างกันเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณกลับตัวเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง นะครับถ้าลงปลายเดือนแล้วจบเต็ม body สมมุติถ้าปิดเต็ม body แบบเนี้ยอ่ะเดือนหน้ามองได้ครับว่าจะมีโอกาสลงไปเล่นหนึ่งหกแปดศูนย์ได้ก็คือรับเดิมของเดือนแต่ทีนี้พอลงต้นเดือน แล้วถ้าปลายเดือน rebound ล่ะลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าปลายเดือน rebound แล้วยกตัวขึ้นแล้วทำให้แท่งเดือนทิ้งหางน่ากลัวไหมอันนี้ก็น่ากลัวนะครับมันจะกลายเป็นว่าสัญญาณกลับตัวเข้ามาหรือเปล่าถูกไหมนะครับแต่ว่ายังไงก็เอาเป็นว่ายังไม่จบแท่งเดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะลากแท่งลงมาอีกได้ไหมมันมันก็ยังเป็นไปได้ถูกไหมแต่ว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีจุดเปลี่ยนจุดแนวรับแนวต้านสำคัญที่จะต้องคอยติดตามกันอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่ตาม short กันมานะครับไม่ว่าจะเป็น member หรือใครที่อยู่ในห้องเองก็ตามที่เก็บของกันมาเนี่ยช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ต้องชะลอหน่อยนะครับชะลอยังไงคือเก็บของกันมาแล้วก็ปล่อยของกันไปบ้างนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยปล่อยไป หมดมือไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีเก็บบางๆบ้างเก็บเล็กๆบ้างนะครับก็ยังมีความคาดหวังนั่นแหละว่าภาพของเดือนเนี่ยจะยังมีโอกาสลงไปเล่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับอยู่เหมือนกันซึ่งถ้าราคาลงหลุด ขออภัยครับถ้าราคาลงไม่หลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วแค่ทดสอบแล้วยกเนี่ยอันนี้จะยังอยู่ในเทรนด์แต่อีกภาพหนึ่งคือการหลุดแล้วหลุดเทรนด์ เอ็ม เอ็น หนึ่ง ลงมาด้วยแล้วลงมาเล่นถึง หนึ่งหกแปดศูนย์ อันนี้จะเป็นการทำลายเทรนด์ ทำลายเทรนด์ชุดนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับอ่าเพราะฉะนั้นมันเป็นการทำลายเทรนด์ในรอบที่ต้องบอกว่า ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมาเลย นะครับเป็นรอบใหญ่เลยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นรับสำคัญที่ไม่ควรหลุดถ้าจะยังกลับไปเป็นขาขึ้นได้เพราะแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตรงนี้สำคัญการลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับลงมา หนึ่งหกแปดศูนย์ เนี่ยภาพต่างกันเลยนะครับมันจะกลายเป็นคนละเรื่องเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นยังเป็นจุดที่คือถามว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะทดสอบแค่ไหนแต่ถ้าทดสอบลึกลงลึกหนึ่งหกแปดศูนย์มองภาพเป็น sideway ไปละทีเนี้ย เป็น sideway ไปเลยนะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดลงแค่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์หรือจอดเบรกแค่หนึ่งเจ็ดสองศูนย์แล้ว rebound ได้อันนี้น่าสนใจ มันมีโอกาสกลับขึ้นบนเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงอย่างที่ผมบอกแหละมันต้องค่อยๆแกะรอยตามราคาไปเรื่อยๆนะครับเราจะไม่รู้หรอกว่ารายใหญ่เขาจะมองยังไงถูกไหมหรือจะยังไม่รู้เลยว่าปัจจัยของสงครามต่างๆในช่วงนี้ มันก็ยังไม่ได้จบลงไปมันจะเกิดอะไรขึ้นมาถูกไหมถ้าสงครามรุนแรงขึ้นแน่นอนโอกาสที่ทองจะกลับมามันสูงมากอยู่แล้วแต่อยู่ๆเอ้ยตกลงโอเคจับมือ ทองก็ล่วงหน้าเหมือนกันถูกไหมนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องติดตามนะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าในภาพเดือนเนี่ยตอนนี้รับสัญญาณมาเร็วๆแบบนี้ระวังการ rebound ไว้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ยังมองแนวรับสำคัญเอาไว้เดี๋ยวไปดูกันใน detail ในรายละเอียดนะครับอ่ะมาที่ในภาพของสัปดาห์ครับก็อย่างที่บอกสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้พูดคุยถึงภาพหรือแผนทั้งสัปดาห์ไปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลงในภาพเล็กภาพย่อยกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ก็ไปดูบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ด้วยนะครับเพราะว่า มันจะมีเรื่องของเทรนด์ด้วยแหละชื่อเทรนด์ต่างๆที่เราได้พูดคุยกันใช่ไหม เอ็ม เอ็น หนึ่ง Day หนึ่ง Day สอง ต่างๆพวกนี้อาจจะไม่เข้าใจถ้ามาดูบทวิเคราะห์วันเลยเพราะนั้นไปดูบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ก่อนเพราะว่าในบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์เราได้พูดคุยนะครับในส่วนของชื่อเทรนด์ต่างๆไว้ด้วยนะ อ่ะมาที่ในส่วนของภาพ week เนี่ยต้องบอกว่าภาพ week อย่างที่ผมบอกนะเมื่อสักครู่เนี่ยหรือในบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์เองก็ตามเนี่ย week ปิดเต็มแท่งครับ week ปิดเต็ม body ครับผมกลัวราคากระชากลงมาทดสอบถ้ามันกระชากแล้วมันหลุดแล้วมันไหลหนึ่งหกแปดศูนย์อย่างที่ผมบอกภาพเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดแค่กระชากลงมาอาจจะเล่นหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์แล้ว rebound เลยแล้วทิ้งหางก็จะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณลักษณะคล้ายๆแบบเอาแท่งเราเรียนแท่งถ้าเป็นแท่งแบบนี้เกิดขึ้นยกได้เหมือนกันนะถูกไหมเพราะนั้นทำไมผมถึงบอกว่าใครที่เก็บของกันตอนช่วง เอ็ม เอ็น สอง ผมมองเป้าไว้เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ยต้องบอกว่าอ่ะมันลงมาเนี่ยตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ผมก็บอกเอ้ยถอนคันเร่งดีกว่านะถอนคันเร่งดีกว่ามันมันยังก้ำกึ่งอยู่แล้วในบริเวณนี้เอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ แถวเนี้ยมัน มันเป็นแนวรับหลายๆอย่างนะครับที่ลงมารับอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น ไอ้ให้จะรู้ตัวเลขเป๊ะๆก็รู้ไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมนะครับแต่เอาเป็นว่าพอมันกระชากมาแล้วเก็บของกันมาแล้ว ถอนคันเร่งก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เอารอดูพฤติกรรมแถวนี้ก่อนถ้ามันจะหลุดอย่างที่บอกถ้าหลุดไปเนี่ยผมจะมองเป็น sideway ระดับเดือนเลย กรอบใหญ่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดมันมีโอกาสที่จะโอเคแหละแน่นอนจะ sideway หรือจะติดแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยผมก็มองว่ามีโอกาส rebound นั่นแหละ นะครับแต่ทีนี้จะ rebound แล้วเนี่ยจะจะไปภาพไหนจะไปทรงไหน อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ไม่รู้ว่าจันทร์อังคารจะไหลไหมสมมติจันทร์อังคารไหล แล้ววันพุธมีประกาศตัวเลขต่างๆพุธพฤหัสศุกร์ประกาศตัวเลขต่างๆ rebound กลับยกตัวกลับแบบเนี้ยถ้ามาแบบนี้แล้วทิ้งหางทิ้งไส้กันแบบนี้ก็มีโอกาสกลับตัวได้นะครับหรืออีกมุมหนึ่งจันทร์อังคารฉันพักตัวก่อนแล้วพุธพฤหัสเท แบบนี้มันจะกลายเป็นว่าเป็นแท่งสัญญาณส่งต่อเข้าไปอีกให้โอกาสลงมาเล่นหนึ่งหกแปดศูนย์ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์กันเข้าไปอีกใช่ไหมก็เดี๋ยวไปไปไปตามกันดูครับว่าตอนนี้แนวรับแนวต้านในภาพเล็กๆในระหว่างวันมันจะเจออะไรบ้างนะครับมาดูกันที่ในส่วนของภาพ day นะครับภาพ day ต้องบอกว่าจริงๆเราได้เห็นการ sideway กันมาตั้งแต่ช่วงวันพฤหัสวันศุกร์ละที่ติดแนวรับนะครับบริเวณหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ที่ลงมาติดอยู่นะครับก็อย่างที่บอกอาจจะลงมาเล่นหนึ่งเจ็ด สองศูนย์ได้หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ได้นะครับก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้ในพฤติกรรมตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามองตามเทรนด์ day และพฤติกรรมเดิมที่เคยทำนะครับคือลงมาเล่นที่ ดี สี่ แล้วราคายกครับ เห็นไหมพฤติกรรมอันนี้คือสิ่งที่มันเคยทำผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยมันจะยกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นมันเราไม่รู้ขนาดนั้นนะครับต้องต้องบอกแบบนี้แต่ถามว่าความน่าจะเป็นมีไหมก็มันก็มีโอกาสเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นราคาลงมาเล่น ดี สี่ เอ๊ะถ้าเกิดจะกลับตัวจะต้องผ่านแนวต้านไหนเจอแนวต้านไหนเจออะไรบ้างจะต้องดูสัญญาณอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยไปซูมดูกันในที่สี่ชั่วโมงจะได้เห็นภาพมากขึ้นเห็นกรอบมากขึ้นนะครับทีนี้ถามว่าในการที่เรามองภาพ day เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าไอ้พฤติกรรมเดิมที่มันเคยทำเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหมอันนี้คือเรามองพฤติกรรมจากภาพใหญ่เพื่อที่จะได้ตามแกะรอยหรือราคาจะไหลลงกระชากลงไปเลยเล่นที่ ดี ห้า เลยไหมแต่ในภาพเดิมเนี่ยถ้าเราเห็นระยะนะครับการวิ่งมันวิ่งลงมาเนี่ยพอพอมันวิ่งไกลๆอ่ะแน่นอนแรงมันก็น้อยลงพอแรงน้อยลงมันก็มีโอกาสเด้งก่อนได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดเรามองตามพฤติกรรมเดิมก็ก็เทแล้วก็เด้งพอปกติ นี่คือภาพเดิมที่มันเคยเกิดขึ้นไงครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังไว้บ้างและอย่างที่ผมบอก ราคาเทมาแล้วใครที่เก็บ short มาจากข้างบนก็ต้องถอนคันเร่งไปบ้างแต่ผมไม่ได้หมายถึงว่าเอ้ยอยู่ๆคุณเข้ามาสวน buy เลยตรงนี้ยังนะครับต้องบอกว่าตรงนี้ยังเพราะยังไม่เห็นเทรนด์การขึ้นผมต้องบอกก่อนว่าส่วนส่วนหลักๆผมจะเล่นตามเทรนด์ผมเล่นตามแนวโน้มแล้วก็ค่อนข้างจะเล่นถือออเดอร์เป็นเดือนสำหรับใครมองว่ายาวหรือ แต่ส่วนตัวผมอาจจะถือถือสองสามอาทิตย์บางเดือนบ้างแล้วแต่จังหวะนะครับแต่ก็ต้องมองว่าผมยังถือระยะกลางนะแค่นี้ผมถือว่าระยะกลางของผมนะครับมันมียาวกว่านั้นในในในรอบไตรมาสอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ผมก็ยังเป็นระยะกลางที่มาเล่นกับภาพ day แบบเนี้ยมากกว่านะเพราะฉะนั้นผมว่าในระยะตรงนี้การที่มันจะยกตัวขึ้นมาเนี่ยแน่นอนพอหนึ่งคลื่นจบเราก็เก็บ ถูกไหมพอช่วงคลื่นพักช่วงยกเราก็เก็บเทลงมาแล้วก็เก็บพอช่วงพักเราก็เราก็ปล่อยของออกไปแค่นั้นเองถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้จุดที่จะต้องระวังอย่างที่ผมบอกยังไม่ได้ถึงกับเข้ามา buy แต่ระวังการพักฐานก่อนช่วงนี้นะครับก็ใครที่อาจจะยังไม่ปล่อยของหมดก็ค่อยๆชะลอค่อยๆถอยออกมาก็ได้หรือมามองแนวต้านนะครับ ที่มันติด sideway อยู่ช่วงวันพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมองแนวต้านตรงนี้แล้วอาจจะค่อยๆทยอยปล่อยของแล้วมาเก็บของใหม่แถวๆ ดี สาม ก็ได้อันนี้คือภาพหนึ่งนะครับพอราคายกมาถ้ายกมาแล้วไปตามภาพเดิมแบบนี้ก็คือการลงไปเอาเป้าหนึ่งหกแปดศูนย์ นั่นแหละ ทีนี้แหละถ้ามันลงลึกถึงหนึ่งหกแปดศูนย์เนี่ย sideway กันระดับเดือนเลยครับ ไปมองกันระดับเดือนเลยถูกไหมซึ่งแน่นอนพอลงมาปุ๊บเดี๋ยวก็สร้างฐานสร้างฐานแล้วก็ค่อยหาจังหวะเก็บของกลับมาเท่านั้นเองแต่ถ้าราคากลับตัวตรงนี้เลยล่ะได้ไหม ก็ได้อะแต่ว่าผมยังมองว่าถ้ามันหลุด เอ็ม เอ็น สอง ลงมาแล้วหลุดลงมาแล้วควรจะเอา เอ็ม เอ็น หนึ่ง ก่อนก็บริเวณ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ แต่การจะเอา เอ็ม เอ็น หนึ่ง มันไม่ได้หมายความว่าเอ้ยจะไหลลงมาเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะอาจจะพักแล้วค่อยทิ้งตัวลงมาอ่ะถ้าพักทิ้งตัวลงมาเอา เอ็ม เอ็น หนึ่ง แล้วไม่หลุด ดี สี่ คือราคาลงไปไม่สุดลงไปไม่เล่นถึง ดี ห้า แบบเนี้ยผมมองว่า divergence นะครับมันคือโมเมนตัมเปลี่ยนถูกไหมโมเมนตัมการแกว่งของตลาดเป็นยังไง โมเมนตัมเดิมการแกว่งของตลาดเดิมคืออะไรครับคือราคาเล่นกรอบบนแล้วลงมาสุดเลยครับกรอบที่ ดี ห้า เห็นไหมทุกครั้งถ้ายังมีโมเมนตัมที่ดีราคาต้องลงมาเล่นถึง ดี ห้า แต่ถ้าราคาติดแค่ ดี สี่ แล้ว rebound ผมมองว่าโมเมนตัมมันเปลี่ยนไปเพราะถ้ามองกรอบเทรนโมเมนตัมถ้าโมเมนตัมดีต้องมาแบบนี้แล้วต้องลงถึง ดี ห้า ให้ได้แต่ถ้าติดแค่ ดี สี่ กลายเป็นว่าโมเมนตัมเปลี่ยนการแกว่งมันเปลี่ยนไป ลงไม่สุดทางการแกว่งเดิมอยู่ๆเอ้ยเคยขึ้นสิบลงเก้าขึ้นสิบลงเก้าอยู่ๆแล้วขออภัยครับขึ้นสิบลงห้าขึ้นสิบลงห้าแล้วอยู่ๆมีจังหวะขึ้นสิบลงลงเก้าถูกไหมโมเมนตัมของตลาดมันเปลี่ยนไปแต่ถามว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะ ตอนนี้ยังตอบไม่ได้จนกว่าจะเห็นการยกและเบรก นะครับแต่อย่างที่ผมบอกแหละว่ามันมันอาจจะยังไม่ยกถึงขนาดกลับไป เอ็ม เอ็น สอง เลย นะครับผมมองว่าจะติด ดี สาม ก่อน แล้วถ้าโมเมนตัมเปลี่ยนจริงก็อาจจะลงมาเล่นให้จบเงื่อนไขก็คือลงมาเล่นจบ เอ็ม เอ็น หนึ่ง แต่จะติดแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้ว rebound แต่ถ้าเกิดลงมาติดแล้ว ลงมาถึงแล้วทะลุแล้วลงไปเล่น ดี ห้า จริงอันนี้แสดงว่าโมเมนตัมยังไม่เปลี่ยน ยังวิ่งสุดกรอบอยู่ก็มันเป็นสองภาพที่ต่างกันมันเป็นจุดเปลี่ยนตรงนี้เล็กๆนะครับ อ่ะมาดูในภาพระหว่างวันกันบ้างควรจะวางแผนยังไงควรจะให้ทิศทางไหนดีนะครับ มาดูที่ภาพสี่ชั่วโมงนะครับก็อย่างที่เราได้เห็นกันในช่วงวันพฤหัสและวันศุกร์ราคาเล่น sideway ในกรอบแคบๆครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เป็น low ใช่ไหมครับขออภัย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ แถวนี้อ่ะลงมาเล่น หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองห้า เป็น low นะครับแล้วยกตัวขึ้นมาเล่นบริเวณ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ sideway ในกรอบนี้อยู่นะครับอันนี้คือกรอบวันพฤหัสวันศุกร์ ถามว่า sideway ตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่าถ้าราคามีการเบรกนะครับบริเวณ ดี สอง ของสี่ชั่วโมงนะไม่ต้องงงนะครับไปดูบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์นะผมได้อธิบายไว้ให้แล้วนะครับ ถ้ามีการเบรกบริเวณ ดี สอง ของสี่ชั่วโมงขึ้นนั่นหมายความว่ามันจะเป็นการยกตัวขึ้นไปเล่นกับ ดี หนึ่งจุดสาม มันก็คือ ดี สาม ของ Day นั่นเองซึ่งอย่างที่ผมบอกมันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะพฤติกรรมเดิมมันลงมาทดสอบแล้วมันก็ยกเหมือนกันนั่นคือพฤติกรรมเดิมนะครับพฤติกรรมเดิมของมันเนี่ยเห็นไหม บริเวณเนี่ยครับย่อลงมาแล้วยกเลย ย่อลงมาแล้วยกมองอย่างภาพนี้เทรนนี้เนี่ยเทรนนี้ เทรนนี้เห็นไหมครับ เทรนนี้นะพฤติกรรมเดิมมันมีเพราะฉะนั้นมันอาจจะยกและดีดขึ้นไปก่อน แล้วค่อยทุบซ้ำพฤติกรรมเดิมทีนี้แหละไอ้ตัวตัดสินก็คือไอ้ไอ้ฝั่งทุบฝั่งนี้แหละไอ้ฝั่งนี้ที่จะเกิดทุบมาแล้วสุดทางไหมถึง ดี ห้า ไหม ไอ้คลื่นเนี่ย ถ้าไม่ถึง ดี ห้า แล้วสุดแค่ ดี สี่ ซึ่งตอนนั้นผมก็มองว่า ดี สี่ ก็อยู่เท่าไหร่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ติดแค่นั้นแล้วยกตัวอันนั้นเป็น divergence จะเป็นสัญญาณกลับตัวโมเมนตัมของตลาดของ cycle ทั้งหมดจะเปลี่ยนไปแต่ถ้าเกิดทุบแล้วถึง ดี ห้า นั่นหมายความว่าราคาจะลงไปเล่นถึงเท่าไหร่ครับ หนึ่งหกแปดศูนย์ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ แล้วจะกลายเป็น sideway ระดับ เดือนทันทีครับ อันนี้ต้องติดตามอยู่นะ ต้องยังติดตามอยู่แต่ถามว่าอย่างที่ผมบอกแหละว่าเอ้ยคาดการณ์ว่า ถ้าหลุดตรงนี้ขึ้นมาแล้วจะมา ดี สาม ดี หนึ่งจุดสาม หรือยกตัวเอาง่ายๆถ้าเป็นระดับราคาเนี่ยบริเวณหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ที่เราคุยกันมาได้ไหม แล้วควรบายไหมอย่างที่ผมบอกส่วนตัวผม ถ้าในการเล่นยาวผมจะไม่สวนเพราะตอนนี้เทรนด์ตลาดคือทิศทางของการลงเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่สวนแต่ถ้าอยากสวนก็ต้องไปเล่นสั้น ไปหาจังหวะสั้นเล่นอีกจังหวะหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เล่นยาวเล่นตามเทรนด์รอราคายกแล้วค่อยเล่นถ้าไม่ยกปล่อยมันไหมครับระยะมันไม่ได้ไกลเท่าไหร่ละจาก ดี สี่ ลงไป ดี ห้า ถ้าเกิดตามกรอบราคาเนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะถูกไหมก็ก็ก็ไม่ได้สำหรับผมสำหรับผมไม่ได้เยอะอาจจะเยอะสำหรับหลายหลายคนมันตกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญแหละ นะครับแต่สำหรับภาพยาวอ่ะเมื่อเทียบกันกับแบบวิ่งเป็นร้อยเหรียญในกรอบอ่ะมัน มันมันเหลือแค่หนึ่งในสองหนึ่งในสามถึงหนึ่งในสี่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเทียบกันกับจุดตัดขาดทุนแล้วผมมองว่ายังไม่คุ้มค่า นะครับก็คือมีความเสี่ยงละเข้าไปจุดตัดขาดทุน สี่สิบห้าสิบ เหรียญ ที พี แค่สามสิบเหรียญสี่สิบเหรียญผมมองว่า risk and reward หนึ่งต่อหนึ่งมันไม่น่าเล่นบวกกับการเทยาวๆมาต่อเนื่องความเสี่ยงเยอะเลยทีนี้นะครับปัจจัยมันก็เยอะเกินไป แต่ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยไม่ห้าม short เด็ดขาดก็ไม่ใช่ใครจะ short เดี๋ยวไปตามในชั่วโมงกันใครอยากจะ follow trade ไปตามชั่วโมงไปตามสิบห้านาทีกัน นะครับเดี๋ยวก็ได้ไปคุยกันต่อนะครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้ ราคาในช่วงสองวันสามวันที่ผ่านมาราคาก็ติดในกรอบนะครับหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ถึงหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ให้มัน sideway ไปก่อนเดี๋ยวรอมันเลือกทางถ้ามันเลือกขึ้นสมมติมันเลือกขึ้นอย่างที่ผมบอกว่าคุณต้องพิจารณานะครับ ที พี เรามองแค่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ขออภัยไม่ใช่ ที พี เป้าหมายของการขึ้นนะครับบริเวณหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์คุณจะแลกหรือไม่ถ้าเกิดคุณมาเข้าหนึ่งเจ็ดห้าห้าห้าอ่ะสมมุติแล้วคุณต้องมาตัดขาดทุนถึงหนึ่งเจ็ดสามศูนย์แต่คุณได้ ที พี อยู่แค่ประมาณเท่าไหร่สิบห้าเหรียญกับ เอส แอล ยี่สิบห้าเหรียญเป็น เอส แอล คุ้มไหมถูกไหมผมถึงบอกว่าผมถึงไม่อยากไปเล่นหน้า buy ไงให้มันยกขึ้นมาแล้วคุณมา short เนี่ยสมมติยกขึ้นมาหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วคุณมา short คุณได้ ที พี เท่าไหร่ ที พี อ่ะหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วคุณ เอส แอล เท่าไหร่หนึ่งเจ็ดอ่ะผมผมให้สูงสูงหน่อยหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เท่ากับว่า เอส แอล ยี่สิบ ที พี เจ็ดสิบ อันเนี้ยน่าเล่น Risk and Reward มันดีมันได้ตอน หนึ่งจุดสามห้า เลยไหมหนึ่งต่อ สามจุดห้า ไม่หนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะหนึ่งต่อ สามจุดห้า ถูกไหม เพราะคุณ เอส แอล ยี่สิบ ที พี คุณเจ็ดสิบ แบบนี้ค่อยน่าเล่น เสี่ยงน้อยกำไรเยอะนะครับก็ตามสไตล์ผมแหละอย่างที่ผมบอกว่าถ้า Risk and Reward ไม่ได้ขนาดนี้ผมก็ไม่เล่นเพราะตอนนี้เล่นไป เอส แอล ก็หนึ่งเจ็ดห้าห้าใช่ไหม ที พี หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์จากราคาปัจจุบันหนึ่งเจ็ดสามหนึ่ง มันไม่ได้สัดส่วนมันไม่เกินที่ผมตั้งเป้าก็คือหนึ่งต่อ สองจุดห้า แบบเนี้ย อาร์ อาร์ ถ้าถ้าต่ำลงกว่านี้ผมไม่เล่นละนะครับก็ลองพิจารณาดูครับจริงๆมันก็แล้วแต่กลยุทธ์มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะนะครับบางที sniper หลายคนตั้ง ที พี ที พี สมมติ ที พี สองร้อยแล้วตั้ง เอส แอล ห้าร้อยแต่ win rate เขาสูง ก็ได้ ถูกไหม แล้วก็ไปลุ้นกันที่ win rate เอาแต่ถ้าเกิดเล่นกันแบบนี้ win rate ก็ต้องเท่าไหร่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up ไปถึงจะชนะได้ก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับส่วนตัวผมว่าไม่ ค่าความเสี่ยงมันไม่คุ้มแต่ยังมีโอกาสไหลได้ คนละมุมนะ คือมันมีโอกาสไหลลงภาพของภาพของผมมันมันถามว่ามันยังไม่ได้จบเทรนขาลงใช่ไหมครับแต่ด้วยค่าความเสี่ยงแล้วคุณจะเอาเงินร้อยไปแลกเงินสามสิบบาท เสี่ยงไหมก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับ มาที่ภาพของชั่วโมงนะภาพชั่วโมงก็อาจจะได้เห็นการเคลื่อนตัวที่ชัดขึ้นนะครับบริเวณ ดี สอง ของสี่ชั่วโมงนะครับเป็น ดี สอง ของสี่ชั่วโมงก็เป็นจุดที่ราคาขึ้นมาทดสอบด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกแหละถ้าคุณจะ เอส แอล ถ้าคุณจะเล่นหนึ่งเจ็ดห้าห้าเป็น เอส แอล บริเวณนี้ก็คือจุดที่มันขึ้นมานะครับ ที พี ลงไปเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราคาปัจจุบันนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับก็ เอส แอล สิบห้า เหรียญนะครับโดยประมาณนะโดยประมาณ แล้วก็ ที พี อยู่ประมาณสักสี่สิบก็ลองพิจารณาดูครับว่าอยากจะเสี่ยงหรือไม่นะครับ ก็จริงๆในในภาพชั่วโมงมันก็น่าลุ้นอยู่นั่นแหละแต่ว่าโอกาส เอส แอล มันก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับยังมีอยู่เหมือนกันแต่ว่าด้วยเทรนด์ก็ยังไม่หลุดก็ต้องบอกแบบนี้นะครับใจผมก็อยากได้ผมติดติดปลายนวมไว้บางๆเหมือนกันแต่ว่าน้อยมากๆแล้วนะครับเมื่อเทียบสัดส่วนกับการที่เก็บมาจากข้างบนเนี่ยก็ ก็เผื่อใจไว้แล้วแหละว่าถ้าพลาดกับ เอส แอล นะครับแต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ตกรถถ้ามันจะลงก็มีบ้างอะไรประมาณอย่างนั้นมากกว่านะครับแต่ว่าเทียบสัดส่วนกันแล้วน้อยจริงครับตกประมาณสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับตอนนี้จะเป็นมุมมองนะครับสำหรับทองคำของเราในรอบเช้าวันนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าในช่วงเย็นช่วงบ่ายช่วงค่ำจะมีอะไรอัปเดตมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับแต่ผมให้น้ำหนักอาจจะรอถึงวันพุธเลยนั่นแหละตลาดน่าจะรอกันทั้งทั้งหมดเพราะว่าตัวเลขก็ไปอัดกันอยู่พุธพฤหัสศุกร์เลยนะครับก็อาจจะซึมๆหน่อยหรือเปล่าก็ก็ไม่รู้นะครับก็ต้องรอติดตามนะครับเพราะว่าตอนที่มันเทลงมาหนักๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายสักเท่าไหร่ใช่ไหมอยากจะเทก็เทอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับก็ไปหาคำตอบกันต่างๆนานานะครับเพราะว่าเงินไปไหลเข้าในส่วนของพันธบัตรบ้างไปบอนด์บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไปหาเหตุผลกันทีหลังซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ถูกไหมในภาพของตรงนั้นนะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอบค่ำกลับมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าภาพคือทิศทาง ช่วงเย็นช่วงค่ำแล้วจะไปในทิศทางไหนแล้วควรจะมองอะไรกันต่อบ้างนะครับก็ค่อยๆแกะรอยมันไปครับเราจะให้รู้ทีเดียวเอ้ยฟันธงไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ก็คงไม่ได้นะครับในช่วงสภาวะไซด์เวย์ก็ก็ถอยตัวเองออกมาก่อนสักนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวใครที่รับชมกันอยู่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์หรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้รวมถึงยังได้สิทธิ์ต่างๆในส่วนของ member กันด้วยนะครับก็สามารถเช็คสิทธิ์ member ได้ที่ ไลน์ แอดของเราเลยนะครับว่ามีบริการอะไรบ้างสำหรับ member นะครับรวมถึงแนวทางการเทรดห้องกลุ่มสำหรับ member นะครับหรือบทวิเคราะห์ต่างๆการเข้ามารับชมบทวิเคราะห์สดกับเรานะครับตั้งแต่ก่อนที่จะไปลงอัปเดตบน YouTube นะครับก็จะได้อัปเดตข่าวสารที่ไวขึ้นกันด้วยนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยหรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆเช้านี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่รอบค่ำขอบคุณครับ